สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 7 มิถุนายน ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 9 นะคะ 50 51 52 54 57 59 นะ 57 58 59 นะคะ 3 ตัวก็ 4 2 5 7 5 9 7 5 1 4 6 2 4 เนาะ 751 753 759 นี่ก็ได้นะ หรือจะ 571 573 579 เนาะ 240 246 248 แบบนี้ก็ได้ หรือจะจับ 2552 4774 2442 5775 เนาะ ต่อไปบ่าย 6 กับ 9 5 กับ 8 60 61 64 65 68 69 นะ 90 91 92 93 95 96 98 678 896 789 765 จับคู่ก็ 69 96 58 85 95 59 68 86 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ จับคู่ลุ้นในกันนะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่าย ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ จีนบ่ายของเรานี่แตก 3 ตัวเลยเด้อ VIP เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ